สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Our History The Channel Shakespeare รายการที่ผมจะหยิบเอาบทละคร Shakespeare เรื่องต่างๆ มาเล่าให้ฟัง เราจะเริ่มจากเรื่องย่อ เกร็ดชวนรู้จากละคร อธิบายให้ฟังว่าละครเรื่องนี้มันสนุกตรงไหน ถึงคิวของบทละครเรื่อง Twelfth Night แล้ว มาเริ่มจากเรื่องย่อกันดีกว่า Twelfth Night เนี่ยถือว่าเป็นบทละคร cross dress เรื่องสุดท้ายของ Shakespeare ในที่นี้ก็คือบทละครที่มีตัวนางเอก หรือมีตัวละครผู้หญิงเนี่ยมาแต่งตัวเป็นผู้ชาย ซึ่ง Shakespeare เนี่ยเขียนออกมาทั้งหมด สี่ เรื่องด้วยกัน ซึ่งก็จะมี Two Gentlemen of Verona The Merchant of Venice As You Like It แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องนี้คือ Twelfth Night ซึ่งนักวิจารณ์เนี่ยก็ถือกันว่า Twelfth Night เนี่ยเป็นบทละครที่เอาพล็อตการ cross dress หรือว่าการแต่งตัวข้ามเพศเนี่ยมาใช้ได้ดีที่สุด นอกจากนี้เนี่ยมันยังเป็นบทละครที่ผสมกับบทละครฝาแฝดอีกเรื่องหนึ่งของ Shakespeare ด้วยก็คือ The Comedy of Error ซึ่งเคยพูดถึงไปแล้ว มันมาผสมกันยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเรื่องย่อกันก่อนเลย เปิดฉากมาเนี่ยเหมือนกับ Comedy of Error เลยครับ ก็คือมีเรือแตกฝาแฝดสองคนเนี่ยก็พลัดพรากกันไปคนละทาง แต่คนนี้เนี่ยเป็นฝาแฝดผู้ชายกับผู้หญิง ผู้ชายเนี่ยชื่อเซบาสเตียน ผู้หญิงเนี่ยชื่อวิโอลา วิโอลาเนี่ยพอฟื้นคืนสติขึ้นมาเนี่ยพบว่าตัวเองเนี่ยมาอยู่ที่เมืองอิลิเรีย ในเมืองนี้เนี่ยจะมีเศรษฐีตระกูลใหญ่อยู่ สองคนหนึ่งก็คือตระกูลของท่านดยุคออซิโน แล้วก็อีกตระกูลหนึ่งเนี่ยเป็นตระกูลของแม่หญิงโอลิเวีย โดยท่านดยุคเนี่ยก็พยายามที่จะให้ทองสองแผ่นเนี่ยกลายเป็นแผ่นเดียวกัน ก็คือพยายามตามจีบโอลิเวียมาตลอด แต่เนื่องจากว่าโอลิเวียเนี่ยเพิ่งสูญเสียน้องชายที่ตัวเองเนี่ยรักมากไป โอลิเวียก็ไว้ทุกข์แล้วก็ไม่ยอมที่จะพบเจอกับชายใดเลย แล้วก็ไม่ยอมที่จะเปิดใจกับชายใดทั้งสิ้น วิโอลาเนี่ยตัดสินใจที่จะไปทำงานกับท่านดยุคโดยปลอมตัวเป็นผู้ชาย ดยุคออซิโนเนี่ยก็คงเห็นว่าเออหนุ่มคนนี้เนี่ยพูดจาดีพูดจามีความรู้หน้าตาก็สะอาดสะอ้านก็เลยให้วิโอลาเนี่ยทำหน้าที่เป็นคนนำสารนำจดหมายรักของตัวเองเนี่ยไปส่งให้แม่หญิงโอลิเวีย แต่ว่าตัววิโอลาเองเนี่ยพอเจอท่านดยุคเนี่ยก็ตกหลุมรักอีกฝ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอวิโอลาเนี่ยเอาจดหมายรักไปให้โอลิเวียเนี่ยก็จะต้องมีหน้าที่แบบจีบให้นายเลยนิดนึงวิโอลาก็แบบแกล้งจีบแย่ๆนะครับแกล้งทำตัวมารยาทไม่ดีเพื่อให้อีกฝ่ายเนี่ยไม่ชอบตัวเอง แล้วก็จะได้ไม่ชอบท่านยุคออซิโนตามไปด้วย แต่ปรากฏว่าโอลิเวียเนี่ยกลับชอบนะครับแล้วไม่ใช่ชอบท่านดุกนะครับก็คือชอบตัววิโอลาเองนี่แหละเพราะว่าวิโอลาตอนนั้นเนี่ยแต่งตัวเป็นผู้ชายอยู่โอลิเวียเนี่ยชอบวิโอลาเนี่ยใช้เล่ห์กลต่างๆ นานาเนี่ยหลอกล่อให้วิโอลาเนี่ยต้องกลับมาหาตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งพอวิโอลาเนี่ยรู้ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยชอบตัวเองก็มีความสับสนในใจหนึ่งคือดีใจแหละเพราะว่าโอลิเวียเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ทุกคนตามจีบทั้งเมืองไม่มีใครจีบติดเลย แต่ว่าฉันเนี่ยจีบติดเป็นคนแรกแต่อีกด้านหนึ่งก็รู้สึกแปลกๆเพราะว่าตัวเองก็เป็นผู้หญิง แล้วก็ยังชอบท่านดยุคออซิโนอยู่ด้วย ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยเซบาสเตียนซึ่งเป็นฝาแฝดชายของวิโอลาเนี่ยรอดชีวิตจากเรือแตกมาได้ เพราะว่ามีโจรสลัดเนี่ยแอนโทนิโอเนี่ยช่วยชีวิตไว้ สองคนนี้เนี่ยก็เดินทางมาถึงเมืองอิลิเรีย ซึ่งตอนแรกเนี่ยแอนโทนิโอเนี่ยไม่อยากที่จะเข้าไปในเมืองเพราะว่าตัวเองเป็นโจรสลัดรู้ว่าโจรเยอะเกิดเข้าไปถูกตำรวจจับถูกอะไรเนี่ยก็จะแย่เอาได้ แต่เนื่องจากแอนโทนิโอเนี่ยก็คือมีความรักความปรารถนาดีให้กับเซบาสเตียนมากๆ ก็เลยยอมตามเซบาสเตียนเข้าไปในเมืองด้วย ทีนี้อีกด้านหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกว่าหนุ่มๆทั้งเมืองเนี่ยพยายามตามจีบโอลิเวียอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่านางเนี่ยไม่สนใจใครเลยสนใจแต่วิโอลาคนเดียว พวกหนุ่มๆก็เริ่มไม่พอใจแล้ว ก็มีคนหนึ่งเนี่ยประกาศเลยว่าเนี่ยจะขอท้าดวลกับวิโอลาวิโอลาก็เอาทำไงล่ะตัวเองเป็นผู้หญิงนะจริงๆแล้วแบบว่าฟันดาบอะไรก็ไม่เป็น แล้วพอผู้ชายคนนั้นเนี่ยเหมือนแบบจะแทงดาบเข้ามาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยแอนโทนิโอก็ผ่านมาพอดีแอนโทนิโอเนี่ยเห็นวิโอลาก็นึกว่าเป็นเซบาสเตียนเพราะวิโอลาเนี่ยปลอมตัวเป็นผู้ชายแอนโทนิโอเนี่ยก็เลยเอามาช่วยขวางนะครับมาช่วยชีวิตเอาไว้ แต่ผลก็คือตัวเองเนี่ยก็เลยถูกตำรวจถูกทหารยามเนี่ยจับไปวิโอลาเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็รู้สึกไม่สบายใจเพราะว่าคือไม่รู้หรอกว่าอีกฝ่ายเป็นใครแต่รู้ว่าอีกฝ่ายเนี่ยอุตส่าห์แบบสละชีวิตช่วยตัวเองก็เลยไปขอร้องกับท่านดยุคออซิโนเนี่ยให้ช่วยปล่อยตัวแอนโทนิโอแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยตัวโอลิเวียที่เข้าไปในเมืองเนี่ยก็ไปเจอกับเซบาสเตียนแล้วก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นวิโอลาเหมือนกันก็เลยแบบไปตามจีบไปตามอะไร ซึ่งเซบาสเตียนเนี่ยเป็นผู้ชายใช่ไหมก็แบบไม่มีเหตุผลอะไรที่จะปฏิเสธนี่เนาะอีกฝ่ายหนึ่งผู้หญิงมาอะไรขนาดนั้นสุดท้ายเนี่ยตัวโอลิเวียเนี่ยก็เลยพาเซบาสเตียนเนี่ยจับไปแต่งงานซะเลย ซึ่งพอดยุคออซิโนรู้เนี่ยก็โกรธมากนึกว่าวิโอลาเนี่ยทรยศตัวเองแล้ว นึกว่าผู้ชายที่โอลิเวียแต่งงานด้วยเนี่ยคือวิโอลาคนรับใช้ที่เป็นคนนำสารมาตลอดก่อนที่จะแบบมีการทะเลาะมีการแตกหักเรื่องราวใหญ่โตเนี่ยฝาแฝดสองคนก็ได้เจอกัน แล้วก็เจอกับตัวละครคนอื่น ความเข้าใจผิดก็ถูกสะสางตอนจบนะครับโอลิเวียก็แต่งงานกับเซบาสเตียนวิโอลาเนี่ยก็ได้แต่งงานกับท่านดยุคออซิโนสมตามความปรารถนาจบลงเท่านี้ มาดูเกร็ดสำคัญจากละครกันก่อนดีกว่า บทละครเรื่อง Twelfth Night เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นบทละครปริศนาอีกเรื่องหนึ่งของเชคสเปียร์นะครับ เช่นเดียวกับแฮมเล็ตปริศนาในที่นี้ก็คือชื่อของละคร Twelfth Night เนี่ยมันหมายความว่ายังไง มาอธิบายก่อนละกัน Twelfth Night เนี่ยจริงๆแล้วเป็นธรรมเนียมเก่าแก่ของชาวคริสเตียน คือแต่ก่อนเนี่ยเวลาฉลองวันคริสต์มาสเขาจะฉลองทั้งหมด สิบสอง วัน โดยวันที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่พวกเราคุ้นเคยกันดี สิบสอง วันเนี่ยก็จะไปจบในวันที่ ห้า มกราคม แต่ว่าอธิบายอย่างเงี้ยมันก็เหมือนไม่อธิบายถูกไหมครับ เพราะว่าในบทละครเนี่ยไม่มีพูดถึงพระเยซูไม่มีพูดถึงคริสต์มาสหรืออะไรเลย แล้วทำไมมันถึงชื่อ Twelfth Night ก็มีคนตีความว่าธรรมดาแล้วเนี่ยในคืนที่ สิบสอง ของวันคริสต์มาสเนี่ยมันจะเป็นเป็นการฉลองวันสุดท้าย แล้วมันก็จะเป็นการฉลองที่สุดเหวี่ยงที่สุด ก็คือจะมีการแต่งแฟนซี เอากษัตริย์มาแต่งเป็นขอทาน เอาขอทานมาแต่งเป็นกษัตริย์ ผู้ชายแต่งเป็นผู้หญิง แล้วก็ผู้หญิงแต่งเป็นผู้ชาย เพราะมันมีการแต่งชุดแบบ cross dress อะไรกันแบบนี้ หลายคนเนี่ยก็เลยเชื่อว่าอ๋อสงสัยเนี่ยเชคสเปียร์ก็เลยใช้ชื่อ Twelfth Night เพราะว่ามีตัวละครที่เป็นผู้หญิงแต่งตัวเป็นผู้ชาย แต่คำอธิบายเนี่ยมันก็ดูแบบกว้างเกินไปเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่ใช่ละครเรื่องเดียวที่เป็นแบบนั้น แล้วก็บางคนเนี่ยก็ตีความลึกไปอีก พิธี สิบสอง คืนอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันเป็นพิธี เก่าแก่ของทางแคทอลิก ซึ่งประเทศอังกฤษเนี่ยนับถือคริสติกาย Church of England ถูกไหมครับ ซึ่งพอ Church of England เนี่ยแยกตัวออกจากแคทอลิกเนี่ยตัวพิธีนี้ก็เหมือนแบบถูกสั่งห้ามถูกกดทับ ก็เลยมีคนตีความไปว่าสงสัยเนี่ยเชคสเปียร์เนี่ยอาจจะเป็นแคทอลิกแบบลับๆก็ได้ แล้วก็เขียนละครเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะเหมือนแบบต้องการจะเสียดสีเยาะเย้ยพวกโปรเตสแตนต์ในละครเนี่ยจะมีตัวละครที่เหมือนกับเป็นชาวพูริแทนนะครับก็คือเป็นคนโปรเตสแตนต์ที่เคร่งมากๆ แล้วก็เป็นตัวละครที่ถูกหัวเราะเยาะนะครับถูกจับเอามาแซวเอามาเล่นตลกอะไรเยอะแยะไปหมดเลย คนก็เลยบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเชคสเปียร์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นแคทอลิกอยู่อย่างลับๆ อย่างไรก็ดีนะครับถ้าให้ผมตีความเองเนี่ยจริงๆคือผมว่าเชคสเปียร์เนี่ยกำลังกวนตีนเราอยู่ ความหมายคือยังไงก็คือว่าในบทละครเรื่องนี้นะครับมันจะมีการพูดถึงภาพวาดหนึ่งที่ดังมากก็คือภาพชื่อว่า วี ทรี หรือว่าพวกเรา สาม คน ในภาพเนี้มันจะมีผู้ชาย สอง คน ดูก็รู้เลยว่ากำลังเมาอยู่ แล้วก็แต่งตัวเป็นตัวตลก มันเป็นชุดที่ดูโง่มากๆสองคนนี้ ใครก็ตามเนี่ยถ้าเกิดเห็นภาพนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก็จะต้องสงสัยทันทีว่าเอ๊ะทำไมมันชื่อภาพว่าเรา สาม คน แต่ว่ามีตัวตลกมีคนโง่อยู่แค่ สอง คน คนเนี่ยก็จะต้องแบบพยายามมองเอ๊ะคนที่ สาม อยู่ไหนตีความอะไรไปแล้วแต่แต่ยิ่งยืนมองภาพนี้นานเท่าไหร่เนี่ยเราจะยิ่งสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือว่าดวงตาของตัวตลกสองคนในภาพเนี่ยมันมองมาที่เรา มันมองมาที่คนดูอยู่ แล้วก็ถ้าตัวภาพเนี่ยถ้ามันขนาดเท่าภาพจริงๆเนี่ยมันก็เหมือนกับเราเนี่ยเป็นตัวตลกนั่นแหละที่ไปยืนอยู่กับตัวตลกอีก สอง คน วี ทรี ในที่นี้ก็คือนับรวมตัวคนดูภาพเข้าไปด้วย การตีความลักษณะนี้เนี่ยส่วนหนึ่งมันก็เหมือนกับเป็นการแซวคนดูว่าเนี่ยเห็นไหมอยากจะมาตีความว่าชื่อละครหรือว่าชื่อภาพมันหมายความว่ายังไง สุดท้ายคุณก็เลยกลายเป็นตัวตลกไปด้วยเลย ในละครเรื่องนี้มันมันน่าสนใจเพราะว่ามันเป็นละครเชคสเปียร์เรื่องเดียวเองครับที่ว่าตั้งชื่อกับเนื้อหาข้างในเนี่ยมันไม่ได้ไปด้วยกัน ชื่อบทละครเชคสเปียร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเป็นชื่อตัวเอกฟังปุ๊บเข้าใจได้ทันที หรือเป็นชื่อสถานการณ์ที่แบบสอดคล้องกับในเรื่อง เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวเลย แล้วไม่ใช่แค่นั้น ปัจจุบันเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับวรรณกรรม กับภาพยนตร์กับละครที่ชื่อไปทางหนึ่งเนื้อหาไปอีกทางหนึ่งถูกไหมครับเพราะว่าคนแต่งชื่อเรื่องสมัยนี้อยากจะให้เราแบบตีความเพิ่มเติม อะไรพวกนี้ในในจริง ๆ แล้วในยุคของเชคสเปียร์เนี่ยมันไม่มีคืออันนี้ผมผมไม่ได้ไปเช็คดูนะครับแต่ผมคิดว่าอาจจะเป็นเป็นวรรณกรรมเรื่องแรกๆของโลกเลยที่ตั้งชื่อในลักษณะนี้ก็คือตั้งชื่อให้คนไปตีความเอาเอง ซึ่งในที่นี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นการกวนตีนของเชคสเปียร์เนาะถ้าเกิดคุณพยายามตีความมันมากเกินไปเนี่ยคุณก็จะกลายเป็นตัวตลก แต่ในทางกลับกันเนี่ยบทละครเรื่อง Twelfth Night เนี่ยมันก็มีอะไรให้เราต้องตีความอยู่เยอะมากแล้วเล่าไปเนี่ยอยู่ดีๆ มันก็จะมีตัวอักษรย่อ เอ็ม โอ เอ ไอ โผล่ออกมา ซึ่งก็จะมีทั้งตัวละครในเรื่องที่พยายามตีความว่าเอ๊ะมันย่อ เอ็ม โอ เอ ไอ คืออะไร แล้วก็มีนักวิจารณ์ที่แบบว่าบางคนก็แบบตีออกมาเป็นภาษาลาตินเลยว่ามันหมายความว่ายังไงกันแน่ ขณะเดียวกันเนี่ยการตีความการถอดรหัสมันก็สื่อไปถึงธีมของเรื่องด้วย ก็คือความรักเนี่ยจริงๆมันคือการสื่อสารระหว่างคนสองคนถูกไหมครับแต่มันไม่ใช่การสื่อสารตรงไปตรงมา เวลาคนรักกันเนี่ยมันไม่มาพูดหรอกว่าฉันรักเธอนะเธอรักฉันไหมสิ่งที่เราพยายามสื่อสารออกไปเนี่ยมันจะเป็นรหัส เช่น ฉันรักเธอนะ ถ้าจุดๆๆเธอทำแบบนี้ ตอนนี้ฉันยังไม่รักเธอหรอกนะ แต่ว่าช่วยพยายามจีบอีกนิดนึงได้ไหม การสื่อสารระหว่างคนรักเนี่ยมันจะต้องเป็นสิ่งที่ต้องตีความอยู่เยอะมาก แล้วก็บางทีเนี่ยเราก็อาจจะตีความเยอะไป หรือเราอาจจะตีความน้อยเกินไป หรือบางทีเราก็แบบหลงตัวเองตีความเข้าข้างตัวเองไปเลย หรือไม่ก็ตีความไปทางร้ายเกินไปเลยก็มี เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามที่โลกนี้ยังมีความรักเนี่ยเราก็จะต้องมาถอดรหัสต้องมาทำตัวเป็นคนโง่กันอยู่ร่ำไปอ่ะทีนี้ละครเรื่องนี้สนุกตรงไหนนะครับผมพูดในสายตาคนปัจจุบันละกัน ผมคิดว่า Twelfth Night เนี่ยเป็นละครที่วายที่สุดแล้วของเชคสเปียร์วายเนี่ยอธิบายหน่อยละกันเป็นศัพท์โอตาคุนะครับจริงๆแล้วมันย่อมาจากยาโออิก็คือเหมือนชายรักชาย แล้วก็ย่อมาจากยูริก็คือหญิงรักหญิงด้วย เรามาพูดถึงคู่ชายรักชายก่อนละกัน ในที่นี้ก็คือระหว่างแอนโทนิโอโจรสลัดกับเซบาสเตียนนะครับซึ่งเป็นแฝดชายของวิโอลาคือในเรื่องเนี่ยแอนโทนิโอเนี่ยเต็มไปด้วยความหวังดี เต็มไปด้วยความปรารถนาดีกับเซบาสเตียนมากๆ จนเมื่อช่วยชีวิตวิโอลาแล้วก็เข้าใจผิดว่าอีกฝ่ายเป็นเซบาสเตียนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยแอนโทนิโอก็บอกวิโอลาว่าเนี่ยขอกระเป๋าสตางค์ที่ฝากไว้หน่อยได้ไหมจะได้เอาเงินไปสู้คดีบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าวิโอลาไม่รู้เรื่องก็บอกเนี่ยไม่รู้หมายถึงกระเป๋าสตางค์อะไรหรอตอนนั้นเนี่ยแอนโทนิโอเนี่ยแบบใจสลายมากแบบเฮ้ยอะไรกันที่ฉันอุตส่าห์สละชีวิตช่วยคุณเนี่ยตอนนี้คุณก็มาทรยศฉันแล้วหรอเพราะฉะนั้นก็คือเป็นเป็นฉากที่จริงๆ ถ้าเกิดนักแสดงเล่นดีๆเนี่ยมันทั้ง heartbreak แล้วก็มันก็มีความตลกแฝงๆอยู่ด้วย ส่วนคู่หญิงรักหญิงในที่นี้ก็คือคู่ระหว่างวิโอลากับโอลิเวีย ถ้าเรามาดูดีๆเนี่ยชื่อของสองคนนี้เนี่ยเกือบจะเป็น anagram กัน ก็คือเอาตัวอักษรเนี่ยมาสลับชื่อกันได้ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบโอลิเวียมากๆ จะบอกเลยว่าเธอเนี่ยเป็นนางเอกเชคสเปียร์ที่ผมชอบที่สุด แต่ก็พูดไม่ได้เพราะว่าโอลิเวียเนี่ยไม่ใช่นางเอกถูกไหมครับนางเอกจริงๆแล้วเนี่ยเป็นวิโอลาสาเหตุที่ชอบโอลิเวียคือเธอดูเป็นผู้ใหญ่อะก็คือว่าเธอเนี่ยเป็นแม่หญิงของเมืองในบ้านเธอเนี่ยก็จะมีคนรับใช้เต็มไปหมด ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะแสบๆทั้งนั้นก็จะแบบว่าวางแผนแกล้งกันแกล้งคนนู้นแกล้งคนนี้ แล้วก็โอลิเวียเนี่ยยังมีแบบญาติๆที่ว่าบางคนเนี่ยก็จะแอบพาเพื่อนที่หลงรักโอลิเวียเนี่ยให้เข้ามาจีบถึงในบ้าน ซึ่งเธอก็ต้องรับมือกับพวกตัวแสบพวกนี้ แล้วผมคิดว่าเธอรับมือได้ดี ดูแล้วเหมือนเป็นคนที่เราอยากไปรับใช้อะนะครับดูเป็นเจ้านายที่ดีมากๆเลย เวลาโอลิเวียจีบวิโอลาเนี่ยผมว่าเธอจีบสวย คือเธอจีบวิโอลาเนี่ยเหมือนผู้หญิงที่มีประสบการณ์ชีวิตอยู่นิดนึง รู้ว่าอีกฝ่ายต้องการอะไร รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีข้อต่อรองข้อดีข้อด้อยยังไงบ้าง คือโอลิเวียเนี่ยเห็นว่าวิโอลาเนี่ยก็คงแบบเป็นเด็กหนุ่มแหละที่ก็คงจะรักออซิโนแล้วก็อยากที่จะรับใช้เจ้านายตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะออกมาแบบประเจิดประเจ้อมาหลงรักตัวเองเลยเนี่ยมันก็ไม่เหมาะไม่งาม ก็ต้องวางแผนหลอกล่ออะไรหลายอย่าง มันจะมีฉากหนึ่งที่น่าสนใจก็คือหลังจากวิโอลาเนี่ยมาเจอโอลิเวียเป็นครั้งแรก แล้วก็กลับบ้านตัวเองไปเนี่ยโอลิเวียเนี่ยก็แกล้งให้คนรับใช้เนี่ยวิ่งเอาแหวนไปส่งให้อีกฝ่าย โดยบอกว่าเนี่ยวิโอลาเนี่ยเอาแหวนจากออซิโนมาให้ฉันใช่ไหมแต่ว่าฉันไม่รับรักท่านดยุคคนนั้นหรอกนะเอาแหวนคืนไปเถอะแต่พอวิโอลาได้แหวนคืนแล้วเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยฉันไม่เคยให้แหวนเธอเลยนะ ก็เลยรู้ได้ว่าอ๋อสงสัยโอลิเวียเนี่ยสนใจตัวเองอยู่ ก็เลยแกล้งทำเป็นส่งแหวนมาวันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการถอดรหัส ซึ่งเป็นเป็นการถอดรหัสเดียวในเรื่องเลยที่มันไม่หลุดกรอบอะถอดถูกและเป็นการถอดรหัสระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิงด้วยกันนะครับซึ่งก็น่าสนใจมาก ขอพูดถึงตัวละครท่านดยุคออซิโนหน่อยละกันคือเขาก็เป็นพระเอกของเรื่อง แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยบทเขาไม่ค่อยเด่นเลย บทเนี่ยเรียกว่าโผล่มาช่วงแรก ๆ กับช่วงท้ายของเรื่องแล้วก็กลางๆเนี่ยแทบจะหายไปเลย แต่เขาไม่ใช่ตัวละครแย่ก็คือว่าตอนจบของเรื่องเนี่ยพอ ออซิโนเนี่ยรับรู้ว่าเข้าใจผิดมันนึกว่าวิโอลาเนี่ยทรยศตัวเองไปแต่งงานกับโอลิเวียแล้วเนี่ยแทนที่จะดวลดาบแทนที่จะสาปแช่งหรือว่าอะไรอีกฝ่ายก็เหมือนกับแบบเธอก็ไปมีความสุขตามทางของเธอแล้วกันแต่อย่ามาเห็นหน้ากันเลย ก็ถือว่าเออเป็นคนที่นิสัยดีอยู่พอสมควร ก็เป็นตัวละครที่ดีแหละแต่เราในฐานะคนดูเนี่ยเนาะเราก็แบบเราก็อาจอยากเชียร์วิโอลากับโอลิเวียมากกว่า แน่นอนว่าละครในยุคนั้นเนี่ยมันก็ต้องจบลงเอยหญิงแต่งกับชายชายแต่งกับหญิง แต่ว่าก็แกล้งทำเป็นมองไม่เห็นตอนจบ แล้วก็มองว่าเป็นละครวายไป ผมว่ามันก็ทำให้เราดูได้สนุกดีเหมือนกัน ทีนี้มาดูคำพูดสำคัญจากละครเรื่องนี้คำพูดที่ดังที่สุดก็น่าจะเป็นคำพูดนี้ some are born great some achieve greatness and some have greatness thrust upon them บางคนเกิดมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่ บางคนไขว่คว้าความยิ่งใหญ่ บางคนเนี่ยได้รับความยิ่งใหญ่มอบให้กับมือ เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำพูดนี้มาก่อนใช่ไหมครับคำพูดนี้เนี่ยปัจจุบันมันกลายเป็นคำพูดให้แรงบันดาลใจเนาะแบบให้เราแบบเออแบบไขว่คว้าความสำเร็จ แต่จริงๆในเรื่องนี้มันเป็นคำพูดเสียดสี มันอยู่ในเหมือนกับเป็นอุบายที่แบบว่าคนรับใช้ของโอลิเวียเนี่ยตั้งใจที่จะกลั่นแกล้งผู้ชายคนหนึ่งที่มาจีบโอลิเวียอยู่ คือความหมายเนี่ยมันตีพลิกกลับไปเลย อีกอันนึงก็เป็นบทพูดที่ดังเป็นบทพูดเปิดละครเลยของออซิโน If music be the food of love play on ถ้าเกิดดนตรีเนี่ยมันจะหล่อเลี้ยงความรักได้ก็บรรเลงต่อไปเลย ปัจจุบันเนี่ยเราใช้ในความหมายว่าความรักกับเสียงดนตรีเนี่ยมันสัมพันธ์กันอยู่ เวลาเรารักใครเราก็มักจะมีซาวด์แทร็กอะไรบางอย่างขึ้นมาในหัว ในละครเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยออซิโนเนี่ยรู้สึกแบบเบื่อแล้วว่าแบบตามจีบโอลิเวียมาหลายปีแต่จีบไม่ติดสักทีก็เลยเหมือนแบบขอให้คนเนี่ยช่วยแบบว่าบรรเลงเพลงรักเอาให้แบบอ้วกความรักออกมาเลยได้ยิ่งดี ต่อไปก็เป็นคำพูดของเฟสเตอร์นะครับตัวตลกของโอลิเวีย Better a witty fool than a foolish wit เป็นคนโง่ที่ฉลาดดีกว่าเป็นคนฉลาดที่โง่ ตรงตัวเลย คือผมอะชอบเฟสเตอร์มากนะครับผมคิดว่าเป็นตัวตลกที่ดีแทบจะที่สุดของเชคสเปียร์เลย อาจจะสูสีกับตัวตลกของคิงเลียนะครับนะก็คือว่าธรรมดาบทบาทของตัวตลกเนี่ยก็คือคนที่จะพูดจาตรงไปตรงมาด่านายเสียดสีนาย แต่ก็เพื่อช่วยให้นายเนี่ยเตือนสติให้เกิดสติปัญญานะครับซึ่งผมว่าเฟสเตอร์เนี่ยทำหน้าที่นี้ได้ค่อนข้างดีมากเลย มันจะมีอีกคำพูดหนึ่งอันนี้เป็นภาษาลาตินนะครับผมจะพยายามอ่าน Cuculus non facit monachum that's as much to say as I wear not motley in my brain ตัวภาษาลาตินข้างหน้าเนี่ยแปลตรงตัวก็คือไม่ใช่ว่าคนที่ใส่จีวรทุกคนเนี่ยจะเป็นพระกันหมด ความหมายก็คือเสื้อผ้าเนี่ยไม่ใช่ตัวที่กำหนดสิ่งที่อยู่ข้างใน motley เนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นชุดเครื่องแบบตัวตลกสีสันสดใสนะครับเฟสเตอร์กำลังบอกว่าถึงเขาจะสวมชุดเป็นตัวตลกนะ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่คนโง่เขาแบบรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเหมือนกัน ทีนี้พูดถึงภาพยนตร์และละครดัดแปลงนิดนึง Twelfth Night เนี่ยน่าจะเป็นภาพยนตร์ดัดแปลงเรื่องแรกของเชคสเปียร์เลย เอาจริงเผลอๆมันเป็นหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องแรกของโลกเลยด้วยซ้ำออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เป็นภาพยนตร์เงียบขาวดำนะครับก็ถือว่าเก่าแก่มาก อีกเวอร์ชันหนึ่งที่น่าสนใจคือในปี หนึ่ง เก้าเจ็ดสอง นะครับ สร้างโดยบริษัท Playboy ก็คือใช้ชื่อว่า Eros Perversion ใช่ครับ มันเป็นหนังโป๊นะครับ มันเป็นหนังโป๊ musical ที่ใช้พล็อตของ Twelfth Night นี่แหละนะครับ มาเล่าเรื่องหนังโป๊ซึ่งแบบน่าสนใจมาก คืออยากดูมาก ตัวผมเองก็ยังไม่เคยดูเหมือนกัน อีกเวอร์ชันหนึ่งที่ใหม่ที่สุดหลายคนอาจจะเคยได้ดูมาก่อน ก็คือ She's the Man นะครับ มันเป็นหนัง chick flick ปี สองพันหก Amanda Bynes เนี่ยเล่นเป็นวิโอลาแล้วก็มี Channing Tatum เนี่ยเล่นเป็นออซิโนก็คือในตอนนั้นเนี่ย Ten Things I Hate About You ออกมาแล้ว แล้วก็ดังมาก มันก็เลยมีกระแสดัดแปลงเชคสเปียร์เนี่ยมาทำเป็นหนัง chick flick high school นะครับ เรื่องนี้ก็เหมือนกัน แต่จำได้ว่านักวิจารณ์ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมว่าไอ้ Taming of the Shrew เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับ ตัวบทละครมันไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นพอดัดแปลงออกมาเนี่ยยังไงมันก็ออกมาดี ในขณะที่ Twelfth Night เนี่ยมันตัวบทละครมันดีมากอยู่แล้ว พอมันดัดแปลงออกมาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยเนี่ยหลายคนก็เลยอาจจะรู้สึกไม่พอใจ แต่ผมคิดว่ามันเป็นบทภาพยนตร์ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เข้ากับกระแสช่วงนี้ด้วยก็คือในเรื่องเนี่ยอแมนดาบายเนี่ยเล่นเป็นเหมือนกับนักฟุตบอลหญิง ฟุตบอลจริงๆนะครับไม่ใช่แบบฟุตบอลที่คนอเมริกาเขาเรียกว่า soccer นั่นแหละเล่นเป็นนักฟุตบอลหญิง แต่ว่าชมรมเนี่ยไม่ได้รับการสนับสนุนก็เลยถูกยุบ แต่วิโอลาเนี่ยชอบเล่นฟุตบอลมากก็เลยปลอมตัวนะครับเป็นผู้ชายแล้วก็ไปอยู่กับแชนนิงเททัมที่เป็นกัปตันทีมฟุตบอลของโรงเรียน ผมว่ามันน่าสนใจเพราะว่าเวลาเราพูดถึงกีฬาฟุตบอลเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอเมริกาเนี่ยไม่ใช่ประเทศที่โดดเด่นมากนัก แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ได้แชมป์ฟุตบอลหญิง ฟุตบอลหญิงของอเมริกาเนี่ยดังมากๆเลย แต่เนื่องจากพอมันเป็นกีฬาผู้หญิงอ่ะคนก็เลยไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนทั้งที่จริง ๆ แล้วเนี่ยมีนักกีฬาแบบว่าในตำนานระดับแชมป์โลกเนี่ยเป็นชาวอเมริกันหลายคนเลย ซึ่งผมคิดว่าหนังเนี่ยมันก็พยายามสื่อถึงตรงนี้ด้วยก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจ ส่วนตัวก็คิดว่าถ้ามันวนกลับมาใน Netflix หรือว่าใครมีโอกาสได้ดูก็แนะนำเลยครับ She's the Man ทั้งหมดนี้ก็เป็นเกร็ดชวนรู้ที่น่าสนใจต่างๆ เกี่ยวกับบทละครเรื่อง Twelfth Night ถ้าเกิดสนใจคอนเทนต์ประมาณนี้อยากฟังอยากรู้เพิ่มเติมก็กดไลค์กด Subscribe ได้เลย ขอบคุณมากครับ